ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ วันนี้ก็แอดก็ได้มีโอกาสได้ ขึ้นมากราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ เพื่อ มาขอตัวเลขแนวทางกับพระอาจารย์นะครับ ซึ่ง ตัวเลขของยอดกฐินนะครับ ยอดสรุปอยู่กับพระอาจารย์นะครับ เอาฉะนั้นแล้ว ก็มาเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกันครับ FC ทุกท่านครับ ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับว่าจะมาถาม ตัวเลขสรุปแนวทางนี่แหละครับตัวเลข ยอดกฐินนะครับ ซึ่งยอดแรกนะครับ
ยอดแรกยังมานิ่งครับ
ที่ นั่น ที่ไปเบิ่งอยู่ในศาลาตอนที่มันนับรอบแรกๆนะครับ ก็คือ 98,870 บาท 50 สตางค์นะครับ แล้วก็มีผู้ที่เพิ่นต่อยอดเพิ่มเติมนะครับ ก็ได้ 98,999 บาท 50 สตางค์นะครับ ซึ่งยอดไม่นี่เป็นยอดที่เพิ่นโอนแม่นบ่ครับพระอาจารย์ครับ
งานมันโอนมากครับ
อ๋อ ยอดที่เพิ่นโอนมาเพิ่ม
บอกนายก คนเพิ่มเติมมา
ครับ นี่คือยอดเพิ่มเติมนะครับเด้อที่พระอาจารย์เพิ่นเขียนไว้นะครับ FC ทุกท่านครับ นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันนิ่งมันบ่ครับพระอาจารย์ครับ
ยังวันที่16ข้อที่นิ่ง ไว้อีกสายหนึ่งวันที่16
ช่วงเช้า ตอนเช้าบ่ครับ
ตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าตอนนั้นต้องรอเพิ่นก่อนนะเพิ่นเป็นเจ้าภาพผ่าไตรอ วันที่16เมนูสิโอนรวม
ครับผม
เห็นต้องลองถามเพิ่น
โอ้อันนี้ก็ สำหรับ FC ท่านใดที่ ว่าอยากรู้ก่อนนะครับ ก็คือลงไทย739นะครับได้ FC ครับ739เลขสวยนะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นได้เขียนไว้แล้ว 133,739 บาทนะครับ ซึ่ง กฐินนี่จะมาสมทบทุนสร้างเอียงก็ครับพระอาจารย์ครับ
สั่งละครั้ง
สร้างหอระฆัง
หอระฆัง วัดศรีสำราญ
ครับ วัดศรีสำราญโป่งสวรรค์นะครับ เป็นวัดเดียวกันนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ บางท่านอาจจะสับสน เอาคือว่า วัดศรีสำราญ หรือว่าวัดโป่งสวรรค์เป็นวัดเดียวกันนะครับ ซึ่ง หลายท่านหลายคนเพิ่นห้อง หรือว่าเพิ่นเรียกชื่อไป หลายอย่างนะครับ เป็นวัดเดียวกันนะครับโปรดเข้าใจนะครับ
เลขซื้อตามหมู่บ้าน
ถ้าเรียกตามหมู่บ้านก็คือวัดโป่งสวรรค์นะครับ แต่ว่าชื่อวัดแท้ๆก็คือวัดศรีสำราญเนาะครับพระอาจารย์ วัดศรีสำราญ เอาแล้ววันนี้พระอาจารย์มีตัวเลขแนวทางอย่างอื่นฝาก FC บ่น้อครับ
นี่ฝันเห็นปิงเลย
ฝันเห็นปิงดิ
ฝันเห็นปิงฝันปิงจับขา
ครับ
นี่เลขปิงมันจะไปแบบนี้ มันฝันมัน
ปิงอ๋อ
แต่ว่าฝันยังไงถึงยังไงนี่แหละเลขปิง
เลขปิงนะครับ
ฝันเห็นปิงยังไงถึงนั่นออก82ออก83
ครับ
มันก็เลขปิง เลขฝัน จับขาสองขา
ปิงจับขาทั้งสองข้างมันบ่ครับ
เนี่ย
นี่แหละครับ FC ครับสำหรับ FC ท่านใดที่มักชอบ ตัวเลขแนวทางในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 นี่นะครับ อาจารย์เพิ่นฝันว่าปิงจับขาทั้งสองข้างนะครับ ซึ่ง ในทำนายฝันก็มี 82 83 นะครับ 282 และ 283 นะครับ เอาสำหรับ FC ท่านใดมักชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อ ทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับเด้อ FC ทุกท่านครับมักชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับเด้อ เดี๋ยวแอดจะขึ้นหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ให้อีกเด้อครับเด้อบัดนี้ ซึ่งหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์นะครับเพิ่นจะสร้าง หอระฆังนะครับอยู่ที่วัดโป่งสวรรค์นะครับ นี่ครับหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์เด้อครับเด้อ ก็คือ FC ท่านไหนที่อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับพระอาจารย์นะครับ ก็ สามารถ โอนเข้าทางธนาคารบัญชีธนาคารของพระอาจารย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าโอนเข้าของแอดนี่แอดบ่มีเวลาจะได้มาส่งนะครับก็คือโอนเข้า บัญชีของพระอาจารย์ได้เลยนะครับซึ่งพระอาจารย์บ่ได้เลียไล่นะครับเด้อ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้เลียไล่นะครับสุดแท้แต่ FC นะครับที่จะมีน้ำจิตน้ำใจนะครับที่อยากจะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับ โอนเข้าบัญชีพระอาจารย์ได้เลยนะครับ เป็นธนาคารTTB นะครับ 829-2-00062 แล้วก็-0นะครับ ซื้อบัญชีว่าจังไดเนาะครับพระอาจารย์ครับ
พระบุญทรงพันดง
พระบุญส่ง
พระบุญทรงพันดง
พระบุญส่งพันดงนะครับเอา ฉะนั้นแล้ว FC ท่านใดที่มีจิตใจใส่ศรัทธาอยากร่วมบริจาคก็เรียนเชิญได้นะครับซึ่งในช่วงแรกๆนี่นะครับอาจจะ มี ของที่ระลึกฝากนะครับของพระอาจารย์นะครับ บางที่พระอาจารย์อาจจะมีของที่ระลึกฝากนะครับเด้อ จะเป็นวัตถุมงคลนะครับถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยเนาะครับเนาะ FC ท่านใด รีบโอนช่วงนี้ก็น่าจะมี วัตถุมงคลฝากนะครับ
เหลือบ่หลายเหลือเท่าไหร่ว่า50เลยมั้ง
เหลือประมาณ50
50องค์
ครับผมเหลือประมาณ50องค์นะครับเด้อเป็นวัตถุมงคลนะครับ จะเป็นวัตถุมงคลชนิดใดนั่นก็ เดี๋ยว ถ้าโอนมาแล้ว เดี๋ยวพระอาจารย์จัดส่งให้จะได้รู้นะครับ ว่าเป็นวัตถุมงคลเป็นรุ่นใดอย่างใดนะครับ ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ของทางช่องทองใสพารวยกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญ ให้แก่ทางวัดโป่งสวรรค์นะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นจะทำการสร้างหอระฆังขึ้นนะครับ ก็ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างได้นะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ มีฝาก FC บ่น้อครับพระอาจารย์ครับ
อะไรโทนนะ
ฝากเป็น บอกบุญบอกนั่นเพิ่นนี่แหละครับ จะสร้างเครื่องไหนเนี่ย
ฝากตรงนี้นะครับสร้างหอระฆังมันแล้วแล้ว400,000 กว่าหอระฆัง
อ๋อ400,000 กว่าเดี๋ยวนี้เพิ่งมีแสนกว่าบาทบ่ครับ
แสนกว่าบาท ที่ไปหลังใหญ่ดอกเฮ็ดแต่สองชั้นมั้ง
ครับผม
เพราะว่าหลังใหญ่มัน700,000นะบ่700,000เอาแค่400,000กว่าพอ
ครับ
ตามกำลังตามแห้งเขา
ครับ
อันใหญ่ๆกันก็ไป บ่ได้ขึ้นสูงปานนั้น
ครับ
<laughs> อันตรายขึ้นสูง ไปแค่สองชั้นเฮ็ดจริงกิน ประมาณ470,000 480,000เนี่ยนะพอดีกำลังงาม
ครับ
พอมีกำลังเฮ็ดได้
ครับ
ผู้ใดมีแรงศรัทธาก็ช่วยกัน คนละเท่าใดก็ได้บ่ได้ว่า มันครบแล้วก็จะให้ สร้างเขามา ลูกหลางวางโค้งไว้ 2-3 มื้อนี่ละก็จะเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ พระอาจารย์โชว์หมายเลขบัญชีเพิ่นมั่งไม่อีกแน่ก็ได้ครับ
เราจะเบิ่งว่าสมคนที่ให้คนผู้ใดอยากได้
เดี๋ยวครับเด้อ หมายเลขบัญชีของพระอาจารย์นะครับ เดี๋ยวแอดจะลงซื้อให้
โอ้ยของเราถือคน
นะครับ พระบุญส่งนะครับ เป็นธนาคารที่บีนะครับ น่าจะมี อ๋อ
ได้แล้วบ่เจ้านะ
นะครับ
ได้แล้วบ่
เอาได้น้ำพ่อใหญ่นั่นนะ
บ่ ได้ก็ได้แล้ว
ได้แล้วบ่
อิหยัง
เนี่ยอันนี้มือเขาเนี่ย
บ่
แน่
ผมได้แต่เพิ่น
โอ้เพิ่นค่าอยู่อันนี้เด้
ป้าน
เอาสิให้เนาะ
เฮ็ดโรงทานอยู่
ว่าข้าไปซุ้มนู้นข้าเอา สมเด็จเด็กน้ำพี่ทำอะไรให้สำเร็จตามความปรารถนาทุกประการเทิน
ค่ะ สาธุ
สาธุ เดี๋ยวมาหลาย30 องค์เลย เดี๋ยวจะได้แจก เจ้าโยม
ครับ
มีศรัทธา
กัน ให้ว่าช่วงนี้ถ้าโอนเข้ามาในช่วงนี้ยังมีเหลือเนาะครับเนาะ
ยังมีเหลืออยู่
ยังมีเหลือนะครับ
จำนวนหนึ่ง ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยที่เหลือ
ครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ
เป็นสมเด็จเด็กน้ำพี่
สมเด็จเล็กน้ำพี่
ความปรารถนา
ครับ
นอกจากแจกกฐินแล้วก็สิเหลือเท่านี้แหละ
ครับ รุ่นแรกเลยมั้งครับ
รุ่นแรกเลย
ครับผม
ส้มเสือเบิดแล้วส้มแจกเสือ เอาเท่านั้นแหละ
ฉะนั้นแล้วก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์กราบลาด้วยครับเด้อพระอาจารย์ที่ได้ไปธุระ
สาธุสาธุ ไปธุระด้วยกันนะ
ครับ ครับผม
ได้ว่าฝันดีเหรอคือเรา
ฝันอยู่จ้ะ
ฝันอีกแล้ว แต่พูดแล้ว
ฝันดี ฮะ
ได้ตัวไม้แล้ว
แบบว่าตัวเก่านี่ล่ะ
ตัวเก่า
จ้ะแบบว่าฝันดีว่าได้หยังได้หยังอยู่ จ้ะ
ก็บอกเขายังไม่ได้ซื้อเลย ไม่ <laughs> มีเวลา จัดทีมงานเอางานมันแล้วก่อนนะ เร่งงานกฐินมันตอนนี้มันแล้วแล้วก็สบายใจ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับว่า แอดจะเดินทางไปที่ใดอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม